เอ้าช่วยกันเลิกอัด โอ๊ย นิวทำไงนี่มึงเลิก นิวกลัว
ยูโยเครื่องบินมาดิ ให้นิวขี่เครื่องบิน
นิวกลัว
เอานิวไป
นี่ไม่ใช่เวลาถ่ายภาพนะมันบอก
เสือก
ล็อก นิวกลัวไฟเหรอ แล้วห้องไหนที่มันไม่มีไฟวะนิว ห้องเฮียนี่คือห้องอะไรเนี่ย มันเปิดไม่ได้แต่แรกแล้วเหรอ อ๋อ ลืมไปห้องนั้นนี่หว่า สีฟ้า อย่า อันนี้เราปรุงไปแล้วใช่ปะ
<coughs> ใช่ใช่
จะเป็นสีอะไรนะ
สีมิ้นท์
งั้นถ้า
เอาไปเรื่อย
แล้วเราอัดเกือบชั่วโมงนึงอะแล้วมันก็หลุดอะคืออะไรอะ
เนาะ
เสียดายว่ะ เสียดายนะนี่
ยูก็อย่าเสียงดังมากสิ
โทรศัพท์ไอ้มัน โอ๊ยกูลืม
อันนี้ก็โทรศัพท์
แท็บเล็ตแท็บเล็ต มันกลัวไฟแล้วกูต้องทำยังไงให้มันไม่กลัววะ
ดูดนิว
ดูดนิวเหรอ
ไม่รู้ อ้าว
ทำยังไงวะ กูจะทำไงให้เด็กๆดอกนี่เลิก เป็นตัวปัญญาอ่อน จับมึงขึ้นลิฟต์ก็ไม่ได้ ออกไปดิ มันล็อกอยู่อะ ทำไมวะ นิวอีเหี้ยนี่ก็ไม่เลิกกลัวสักที ทำไมวะ หาทางขึ้นชั้นบน ก็มีแต่ตรงนั้นสิ ต้อง เลิกกลัวให้ได้ นิวมันกลัวห้องนี้อะ ไม้กายสิทธิ์ที่นี่ทำได้แล้วไหมนี่
ไม่แตก แค่เพี้ยนแล้วเนี่ย
ทำไงวะ นี่มันไม่เลิกกลัว มันก็ไปตรงนั้นอยู่ดี ทางขึ้นถูกบล็อก อ๋อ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 อีเด็กดอกอยู่ไหน อีเด็กดอกอยู่ไหน อีเด็ก กูโยนไปตรงนู้นเหรอ
ไอ้เด็กดอกให้มันตดแตก
ห้อยมึงมีประโยชน์ละ ไม่กลัวนิวไม่ ไป
แต่ว่ามันต้องใช้ไฟ
ไม่ได้กลัวไฟ โอ้ย เร็วๆสิ เร็ว นิวไม่ได้กลัวไฟ
เอ้ายังไม่ใช่อันนี้หรอ
นี่ไง
เออ
นิวไม่ได้กลัวไฟ นี่ไง เอ๊ะ เอา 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 เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเอาวางไว้บนหัวนิวได้ โอเค ไปกันเถอะ ไม่อยากทิ้งนิวไว้ป่ะ นิว
นิวอันนี้คือนิวคือตัวมีประโยชน์สุด
นิว ฮัลโหล โอ้นิว มึงอยู่นี่ละค่ะ มึงกลัวต่อไปนะ อุ๊ย ห้องเด็ก
โรสทอย
เอา ขออีกรอบ นี่เป็นไงล่ะอีดอกจริง อะไร อยากเล่นของเล่นเหรอ
โอ้ย
มึงไม่บอกดีๆว่าอยากเล่นของเล่นวะ
เก็บจุกนมจากครัว
เตียงเด็กล็อกอยู่
กลับไปห้องครัว
ห้องครัวไหนวะ
ห้องครัวที่มึงเอาเด็กไป เอาเด็กไปกี่อ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เอา มึงจะให้กูเก็บหรือไม่ให้กูเก็บ จุกปลอม ไอ้เด็กเหี้ยนั่นอยู่ข้างบนเหรอ
พื้นเอียง
โอ้ย เงียบปาก ว้าว Amazing
เรียงแหวน
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ ให้มันเรียงไง
เดี๋ยวกูขอสำรวจก่อนเผื่อมี ไม่ต้องการเด็กดอกกูเข้าใจ ใช้สวิตช์อันนี้ในหนังสือ อะไรอะ อ่านไม่ออก
อือฮึ
ไม่ต้องการเด็กดอก อันนี้ก็ ดู no open do not open do not open do not open keep doors do not open do not open โอเค What อันนี้อะไร เอ้า <laughs> ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยังมาเรียงแล้วอันนึง
เรียงแล้ว เรียงยังไงวะ เดี๋ยว ก็นี่ไง
เฮ้ยอยู่อีกทางหนึ่งทางหนึ่ง
ไอ้ ก็สับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ยุงเพื่อหยุดสับ
What อีเด็กผีที่เป็นอะไร เอ้า
เอ้า
แล้วมึงจะให้ลูกกูเรียงทำเตี่ยอะไรเนี่ย แล้วกูลูกบอลดิสโก้ไป เก็บ กูก็ต้องลงไปอีกรอบอ่ะ
เพื่อ
เก็บกู้แกน หยิบอ่ะ ไฟดิสโก้
ออกข้างนอก
เชี่ยอะไรเนี่ย ไปยังที่ปลอดภัย ไปยังที่ปลอดภัย ไป
ที่ปลอดภัยตรงไหน
มึงมีที่ปลอดภัยให้กูด้วยเหรอ
โอ้นี่ไง
ที่ปลอดภัย ที่ปลอดภัยก็มีประตูนี้ประตูเดียววะ เอ้า เอาละสู้กูศูนย์ในประเทศ อ๋อ นี่คือที่ปลอดภัยเหรอ
ค้ำประตู ค้ำไม่ทัน
ไม่เกี่ยวนะ
หรอ
เมื่อกี้ไอ้กดค้ำแล้ว แต่มัน ค้ำประตูไหน มันก็ถูกแล้วนี่
มันมีประตูเดียว ที่มันค้ำได้
กดค้ำแล้วนะ กดเพื่อตื่นมันไม่ตื่นไง จึ๊บ ประตูไหนวะ ถ้าไม่ติดโฆษณา ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ เนี่ยกูกดซ้ำไปแล้วมึงให้กูทำไง เอ้า
หนีไปกับนิว
ไหนวะ ไหนนิว โอ้ย ไหนนิว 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 ไหนนิว
เออ
กูถาม นิวอยู่ไหน นี่ก็ล็อกไหม กูได้ยินเสียงเดียวแต่กูไม่เห็นนิว ไหนวะ มึงกูล็อกอยู่ตรงไหนวะ คำถาม ไหนนิว
หมอ หีเหม็น
ไหนนิว กูได้กรอกกรอกอยู่หลายรอบละ เนี่ยมันก็หลอกเนี่ยมันไม่ใช่กูไปหานิวที่ไหน
ไป
นี่นิว
เอารถทอยมา
โอเค นิวไหน โอเค ดีนิวดี มา ไปกันต่อไปไหน นี่กับนิว เอ้า
เหมือนยังไม่ติดอะไรเลยอ่ะ
ก็มันไม่ได้อัดคลิปไปด้วยไง
แต่ว่าอีกเครื่องหาหน้านี่
อุตส่าห์เพิ่งซื้อมา
ได้2 เดือนเองนะ
เออ ไปไหนวะ
ออกไปข้างนอก ไปเก็บฟูกแกนหีเหม็น
เฮ้ยลำบากลำบนชีวิตกู ไม่ปลอดภัยหรือที่จะหยิบ
อดุมดำดิมดุม
โอเคได้ ไม่ปลอดภัยที่จะหยิบ งั้นกู เนี่ยสิ่งที่เราหยิบ กูก็เสียดายอ่ะ
เออ
มึงรู้ไหมว่ามันน่าเสียดาย โอ้ย อะไรนิว ก็ไหน หยิบนิว
เก็บนิวไปโยนทิ้ง
ทำไมนิวหน้าบูดจังล่ะ
แบบใด
ชิ้นส่วนที่หายไป ชิ้นส่วนอะไรที่หายไป นี่เหรอ
อ๋อ อีส่วนพูเซ่มัน
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไงลูกกระสุนที่เรายิงอีนั่นน่ะ
อีเด็กติดเหลือง
ไหนวะ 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 นี่อยู่ตรงนี้ในนี้หรือเปล่า ในน้ำ นี่ไง
พูซี่ไปพูซี่คิดพูซี่เฟรช พูซี่สแมัช
โอ้ชิ
กลับ มอบให้นิวมอบให้นิว
มอบ อะไร โอเค
หนีหนีหนี
โอเคหนีโอเคหนีโอเคหนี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  หนีไปไหนวะ หนีไปไหนวะ นิวขึ้นชั้นนี้เหรอเอาเหี้ยนิว กูนึกว่านิวจะเอานะมันหนีกูตกใจหมด ติดตามนิวโอเค นิวขึ้นน่าจะขึ้นข้างบนแล้วแหละ เอา
นิวนั่งพัก
เอา นิวหมดแรงแล้ว เหรอ โอ้นาง
ดูหน้ามัน
นางไปด้วยค่ะเด้อ อุ้ยโอ้โหแม่งมีทางเดินอีกด้วยจัด โอเคงั้นไอจะเดินนะโอ้โหทางเดินโอ้โห
อีห่าลากนี่
นิวนิวทำดีนิวทำดีเสร็จติดตั้งเกมแล้วเรียบร้อย นิวทำดีมากนิวทำดีมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยลูกมัมมัม ซูเปอร์ไซย่าออกละ ไม่นะนิว ไม่นะนิว ไม่
คัตซีนไง
แสบตา อะไรนิว ไม่
นิว
นิวหายไปแล้วอ่ะ ตาสวดตาเขเลย
เนื้อตา
นิวตาเข
พอยเด็กดอกเหี้ยแน่เลย
นิวตาเขยัดแม่งไม่ใช่ ทำไงกับนิวดีอะ อะไรอะ อะไรอะ
ถือนิ้วไว้อะดีแล้ว
นิว นิวไม่เป็นไรนะ
เอานิ้วไปใส่เลย
มาลงหม้อไปเลย ขอโทษนะนิว ทำยังไง ไม่นะนิวตัวเย่ เอาแล้วนิวล่ะ ปลดล็อก achievement แล้วนิวล่ะ
อ๋ออีสัญลักษณ์หาล่างนี่
อย่าบอกให้กูเลี้ยงนะเดี๋ยวกูตก ภูเซ่ตาย โอ้ยไม่นะนิวตุย เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้อีเกียบัตเตอร์ไฟ
แล้วอีนี่ตายเมื่อไหร่
อีคิดแยกร่าง
อ๋อ
โอเคมากับนิวแล้ว
โอ้สุริยุปราคู
ไออีดอก
ทำไมวะ ไม่
นิว
ไม่ด็อกเตอร์สเตรนจ์ คุณพาเขาที่มาที่นี่ทำไม กูจะรู้ไหม ด็อกเตอร์สเตรนจ์ช่วยผมด้วย ไม่ใช่ครั้งนี้
ตัดจบแบบละครไทย
จบแล้วเหรอ
มั้ง
ปลดล็อก achievement อีกแล้วครับผม
นี่ไง
ขอบคุณที่เล่นเกม นี่ไม่ใช่จุดจบ บทใหม่ๆ ความลับชุดแต่งกายและอีกมากมาย ต่อไป เลือกบทได้ครับ โอเค งั้น say you goodbye ท่านผู้ชมก่อน EP 3 EP สุดท้าย EP จบแล้วแหละ
Goodbye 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 see you again bye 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 โอเคไปแล้วเหนื่อย
โอเค